อัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีครับตอลีลาต้นนี้สวยไหมนี่เป็นไงรากสายน้ำครับรากสายน้ำ นี่อยู่ในกระถางจาน14นะ นี่ ดอกตัวนี้ด้วยนะครับนี่ดอกรุ่นเก่าอะไรนะ อะไรนะนี่ อะไรนะชมพูดาวกระจายนี่สวยมาก นี่ครับแล้วก็มีสีขาวตอลีลานะครับ อันนี้ก็จำไม่ได้แล้วสีอะไรเพิ่งทำกิ่งอะไรใบเพิ่งมาเพิ่งเอาออกมานะครับอันนี้ น่าจะเป็น ตัวชมพูอะไรสักอย่างเนี่ย และนี้ก็คงเป็นสตาร์พิงค์นะครับอันนี้สวยมาก อันนี้สวยมาก โอ้อันนี้ลีลาเด็ดมากเลยครับไม้ตอลีลาคือไม้ตัดแต่งนะครับไม่ได้เข้าลวดไม่ได้อะไรครับคือได้ทรงไหนทรงนั้นนะครับไม่มีการเข้าลวดบังคับไม้ครับไม่มี มีแค่ อย่างนี้จะให้เห็นนะครับอย่างจะมีอยู่ต้นหนึ่งมั้ง มีแค่คานการ อันไหนเอ่ย มีแค่การเอาลวดมาค้ำไม่ให้มันล้มนะครับ จะมีอยู่ต้นหนึ่งผมหาไม่เจอละอ้อส่งให้ลูกค้าไปแล้วครับ ของคุณป้าสศิธรนะครับมีแค่การเอาลวดมาค้ำไม่ให้มันล้มเท่านั้นเองครับ นอกนั้นก็คือ จะเป็นการตัดแต่งสวดทรงองค์เอวครับนี่ดู สวยมากนะครับนี่ <laughs> เหมือนอะไรเหมือนเอเลี่ยนเลยยืนตึ้งนี่ทำดอกแล้ว นะครับใบไม่มาเลยดอกมาก่อนนะครับนี่อันนี้ต้นนี้ก็ยังอยู่นี่ต้นนี้สวยมากนะครับเนี่ยอย่างต้นนี้ก็จะถูกคล้องลวดไว้ข้างล่างนะครับเพื่อให้รากมันไม่พับเพื่อให้รากมันแทงขึ้นตรงได้นะครับเพื่อให้มันยืนอยู่ได้พูดง่ายๆแค่นั้นเองครับ ไม่มีการเข้าลวดกิ่งไม่มีการดัดกิ่งทุกอย่างธรรมชาติล้วนๆครับแล้วแค่ตัดแต่งกิ่งให้สวยงามครับ งดงามมากครับ ครับ ใครชอบก็ทักทายมายังไม่ได้ลงขายเป็นอะไรนะเป็นทางการนะครับแค่ให้ดูเฉยๆสวยๆครับเนี่ย ครับขอบคุณมากๆครับ